ใครว่าขาลง อั้ม พัชราภาตอกหน้าขาเม้าท์ ฟาดพรีเซนเตอร์ใหม่รับทรัพย์จุกๆ ปังแบบไม่หยุด โลดแล่นอยู่ในวงการมากว่า ยี่สิบ ปี สำหรับนางเอกซุปตาร์ดัง อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงฮอตและปังอย่างต่อเนื่อง จนมีแฟนคลับติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมาก สมแล้วที่เป็นซุปตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทย ซึ่งก่อนหน้านี้อั้มเจอแซะหรือจะหมดยุคของเธอขาลงซะแล้ว หลังเจอประเด็นเรตติ้งละครเรื่องใหม่อย่างลมพัดผ่านดาว ที่ยิ่งฉายยิ่งลด ทำเอาชาวเน็ตแห่ถกเถียงกันสนั่นโลกโซเชียลเลยทีเดียว ล่าสุดอั้มสยบคำแซะไปแบบสิ้นเชิง หลังเพิ่งเปิดตัวร่วมงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทุ่มงานกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ดึงอั้มมาเป็นพรีเซนเตอร์ยาเบลล่าพารา เพื่อสร้างการรับรู้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง เรียกว่ารับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบจุกๆกันเลยทีเดียว ปังอย่างต่อเนื่อง ก็ตอกหน้าขาเมากันไปเลยสิคะ